เข้ามาที่นี่ได้ไม่นาน ก็สร้างปัญหาให้ฉันเลยนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะผู้จัดการ หนูตามไม่ทันแล้วนะคะ
โอ๊ย จับได้แล้วค่ะท่านประธาน คนที่ยักยอกเงินบริษัทของเรา
ทีนี้เธอจะยอมรับได้หรือยัง
Lovely Kids Thailand
คุณทาวินเรื่องบริษัทเราโดนยักยอกเงินเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลย
เอ่อจริงครับท่านประธาน รายจ่ายของบริษัทในส่วนของแม่บ้านเพิ่มขึ้นสูงมากเลยครับผมว่าท่านต้องรีบหาตัวคนทำให้ได้เร็วที่สุดแล้วล่ะครับ
อืมฉันก็คิดไว้แบบนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะลองเรียกคุณบีมาคุยดูว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี
ครับท่านประธาน
ทำยังไงกันดีอะข่าวเรื่องยักยอกเงินกระจายไปทั่วบริษัทแล้ว
หืมก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นสิไม่มีใครคิดว่าเราทำหรอก
แต่ถ้าเกิดเขาจับได้ขึ้นมา เราจะโดนไล่ออกกันนะ สู้เราไปยอมรับไม่ดีกว่าหรอ
จะบ้าเหรอ จะไปยอมรับได้ยังไง
ใช่เขายังไม่มีหลักฐานเลย เรารอดมาได้ทุกครั้งครั้งนี้เราก็ต้องรอดใช่ไหมวัน
ใช่ใช่มีพูดถูก
อืมอืมแล้วแต่พวกเธอแล้วกัน
บีมก็ได้ยินข่าวนี้มาเหมือนกันค่ะ บีมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
นี่แหละคุณบีมความโลภมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ค่ะท่านประธาน บีมจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ คนพวกนี้ต้องได้รับบทเรียนกันซะบ้าง
ขอบคุณนะคุณบีมฉันนี่ไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆคุณเป็นผู้จัดการที่ดีที่สุดของบริษัทเราเลย
ขอบคุณค่ะท่านประธาน นี่พวกเธอไปทำไอ้ท่าไหนให้เขาจับได้ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าพลาด
เออพวกเราทำตามที่ผู้จัดการสั่งทุกอย่างเลยนะคะใช่ไหมวัน
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้ทำตัวมีพิรุธแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ
ใครเป็นคนเอาเอกสารไปส่ง
หนูเป็นคนให้มี่เอาไปส่งให้ค่ะ มี่ เธอได้เอาไปส่งเลยหรือเปล่า
คือว่าวันนั้นหนูรีบกลับบ้านนะคะ ก็เลยฝากเอกสารให้ลูกหมูไปส่ง
ลูกหมูเหรอ ใคร
แม่บ้านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่บริษัทเราค่ะ
ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง พาฉันไปหายายนั่นเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
โอ๊ย
ปล่อยนี่โอ๊ยอะไรของพวกเธอจับขึ้นมาทำไม
เงียบไปเลยนะนางตัวดี
แกเป็นคนเอาเอกสารไปให้คุณทาวินใช่ไหม
หนูไม่รู้เรื่องนะคะผู้จัดการ
โกหก เข้ามาที่นี่ได้ไม่นานก็สร้างปัญหาให้ฉันเลยนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะผู้จัดการหนูตามไม่ทันแล้วนะคะ
ก็เรื่องที่เธอเอาเอกสารไปส่งทาวินไง
ใช่อย่ามาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
อ๋อ เรื่องที่หนูเอาเอกสารไปให้คุณทาวินเหรอคะ
ก็ใช่นะสิรู้ไหมว่ามันทำพวกฉันเดือดร้อน
เออ ขอโทษค่ะหนูไม่รู้ว่าการเอาเอกสารให้คุณทาวินจะทำให้เกิดเรื่องตอนที่หนูไปส่งเอกสารห้องธุรการก็ปิดแล้วแล้วหนูก็เจอคุณทาวินพอดีหนูก็เลยฝากเขาไปค่ะหนูขอโทษจริงๆนะคะ
หืม
เธอนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆ
ถ้าเขาจับได้ว่าเราโกงเธอจะรับผิดชอบยังไง
นั่นน่ะสิเธอจะรับผิดชอบยังไงฮะ
แต่เรื่องแบบนี้พวกเธอไม่ควรทำกันด้วยซ้ำนะ ผู้จัดการคะอย่าทำอย่างนี้เลยนะคะยักยอกเงินบริษัทมันไม่ดีค่ะ
เป็นแค่แม่บ้านอย่ามาสอนฉันฉันรู้ดีว่าฉันควรทำอะไร เธอลองถามเพื่อนเธอดูว่าสิ่งที่ฉันทำมันสร้างอะไรให้เพื่อนเธอบ้าง
จริงลูกหมู มันทำให้ฉันมีเงินพอใช้ในแต่ละเดือน
ใช่ ฉันก็ไม่ต้องไปหางานเสริมทำให้เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน
เห็นไหมล่ะ
แต่ว่าการโกงยังไงมันก็ผิดอยู่ดีนะคะถ้าผู้จัดการไม่เลิกทำแบบนี้สักวันผู้จัดการจะแย่เอานะคะ
แย่เหรอ เธอรู้จักคำนี้ไหมแพ้รับบาป โอ๊ย จับได้แล้วค่ะท่านประธาน คนที่ยักยอกเงินบริษัทของเรา
ฮะจริงเหรอคุณบีม
จริงค่ะแม่บ้านสองคนนี้เป็นพยานได้
ใช่ค่ะหนูเห็นกับตาเลยค่ะ
หนูเตือนแล้วเขาก็ไม่ฟังค่ะ
เขาปลอมแปลงเอกสารของบริษัท หวังอยากจะรวยทางลัดค่ะท่านประธาน
ผู้จัดการคะมาใส่ร้ายกันแบบนี้ได้ยังไงคะ
ฉันเนี่ยนะใส่ร้ายเธอฉันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
นั่นสิทำไปเพื่ออะไร ทีนี้เธอจะยอมรับได้หรือยัง
ใช่ ยอมรับซะเถอะ
ฉันหมายถึงคุณน่ะคุณบีมยอมรับได้หรือยัง
หมายความว่ายังไงคะท่านประธาน
คุณยักยอกเงินบริษัททำไม ฉันให้เงินเดือนคุณไม่พอหรือไง
ผู้จัดการจะไปทำแบบนั้นทำไมล่ะคะท่านประธาน
ใช่ค่ะ ท่านประธานเข้าใจผิดแล้ว
เห็นไหมคะท่านประธาน บีมีพยานหลักฐานนะคะ แม่บ้านคนนี้เขาเป็นคนทำจริงๆนะคะ
อืม แต่ฉันคิดว่าเขาคงไม่ทำหรอก
ทำไมล่ะคะท่านประธาน แม่บ้านจนๆแบบนี้เขาเห็นเงินเยอะหน่อยก็ต้องโลภเป็นธรรมดา
เรื่องนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เขาไม่ใช่แม่บ้านนะสิ
ฮะ ไม่ใช่แม่บ้าน แล้วเขาเป็นใครล่ะคะ
เขาคือ ลูกสาวของฉัน
ฮะ ลูกสาวท่านประธาน
สวยแล้ว
ตั้งแต่ฉันรู้เรื่องการยักยอกเงินบริษัท ฉันก็เลยให้ลูกสาวฉันมาสืบดูว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนทำที่แท้ก็เป็นผู้จัดการรวมหัวกับแม่บ้าน
เออหนูไม่ได้เป็นคนทำนะคะ แม่บ้านสองคนนี้ต่างหากค่ะที่เป็นคนทำ
ผู้จัดการเป็นคนสั่งพวกเรานะคะ มาพูดแบบนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ พวกเราทำตามคำสั่งผู้จัดการทุกอย่างเลยค่ะ
นี่พวกเธอ
พวกเราพูดผิดตรงไหนคะผู้จัดการ
พอได้แล้ว
คุณแม่คะ แบบนี้ต้องจัดการตั้งแต่ต้นตอค่ะ
พวกเธอนี่มันเข้าตำราคดในข้องอในกระดูก ฉันไม่น่ารับพวกเธอเข้ามาทำงานเลย
เออท่านประธานสงสารพวกเราหน่อยนะคะ คือเราแค่ทำตามคำสั่งของผู้จัดการ
ใช่ค่ะท่านประธาน
เธอเลือกไม่ทำได้ แต่เธอกลับเลือกที่จะทำ ฉะนั้นพวกเธอก็ควรได้รับผลการกระทำของพวกเธอ
ท่านประธาน
ฉันไล่พวกเธอออกทุกคน
ไล่ออก อย่าไล่หนูออกเลยนะคะท่านประธาน
ลูกหมู แม่ฝากหาพนักงานใหม่ยกเซ็ตเลยนะลูก คนคดโกงแบบนี้แม่ไม่เอา
ค่ะ คุณแม่
เป็นเพราะผู้จัดการคนเดียวเลย
ไม่น่าเชื่อผู้จัดการเลย
ฉันจะตกงานเพราะเธอเนี่ยแหละ
นี่แหละนะที่เขาเรียกว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว หัดทำความดีกันซะบ้างเถอะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand